โอเคนะผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะผมอยู่กับผม MinerKunG นะผมวันนี้เรามาทำอะไรนะครับผมวันนี้เราจะกลับมารายการที่น้องๆน่าจะชอบกันอย่างแรงนะครับผมเพราะว่ารายการเนี่ยคนดูเยอะที่สุดถึง200,000 ล้านคนเลยก็วันนี้ผมเราจะกลับมาวาดรูปอีกแล้วนะครับผมแป๊บหนึ่งนะทุกคน ผมว่าผมลืมแปรงมา ทุกคนช่วยกันกดไลค์ให้ผมหน่อยครับผมรีบกดไลค์รีบกดไลค์เร็วรีบกดไลค์เราจะได้ดำเนินรายการต่อได้กดยังกดยังกดสักทีเถอะนะรีบกดเถอะรีบกดเอ้ย ทุกคนมีคนกดไลค์แล้วโอ้ยเจ๋งไปเลยมางั้น ตอนนี้อย่างแรกที่ผมต้องการเนาะ ว่าอะไรดีว่าอะไรดีว่าอะไรดีผมอยากได้รถเจ๋งๆสักคันว่ะทุกคนผมจะวาดเป็นรถกระบะเลย นี่ผมจะลองเอาไปขับเล่นดู นี่รถกระบะแล้วก็ฟืบ นี่รถกระบะว่ารถกระบะว่ารถกระบะว่ารถกระบะ นี่เป็นไงทุกคนรถกระบะผม ถึงเอ้ยนี่ไงได้รถกระบะแล้วโอเคมาต่อ เราตอนนี้เราขาดอะไรนะอ๋อเราขาดน้ำมันเราขาดน้ำมันแล้วเราวาดถังน้ำมันกันเถอะ ขอเขียวนี่ไง เอาถังสีแดงดีกว่าโอ้ยนกฟืบ มันเหมือนอะไรสักอย่างเลยเอ้ยนี่ไงได้จริงๆด้วย นี่แปรงวิเศษของเรา งั้นเราเติมน้ำมันกัน เราเริ่มขับรถกันเลยไปเอ้ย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 ทุกคนรถผีสิงรถขับเองเอ้า ฮะ ฮะทุกคนเมื่อกี้เห็นเหมือนผมไหม คือ รถมันขยับเองเฮ้ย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 อย่าเข้ามารถผีสิงรถผีสิงไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่าเข้าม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 า เอาเป็นว่าเราวาดปืนเนี่ยแป๊บนึงเราต้องวาดปืนแล้ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บวาดปืนวาดปืน เอาเป็นว่ามันคือปืนแล้วกันนะทุกคน เหมือนไหม อ๋อใช่ทุกคนวันนี้ผมลืมบอกนะครับผมว่าวันนี้เราจะมาจัดการ Skibidi Toilet ที่มันเป็นตัวพิษนะทุกคนแต่เราจะแปลงร่างเป็น ClockMan เฮ้ยนี่ไงเราได้ปืนมาแล้วเรา ฮะรถผีสิงไปแล้วไม่มีอยู่จริง ก็คือวันนี้นะผมเราจะแปลงร่างเป็นไม่สิเราจะเรียก ClockMan ออกมานะผมแล้วก็ไปจัดการกับ Skibidi Toilet พิษนะผมแต่ตอนนี้เราต้องช่วยคิดกันก่อนว่าเราจะ วาดอะไรขึ้นมาดีน้องๆช่วยกันคอมเมนต์หน่อยครับผม มีน้องบอกว่าเกาะเพชรนะผมเดี๋ยวเราจะลองวาดเกาะเพชรก่อน ฟืบ นี่มีคนบอกให้วาดเกาะเพชรเหมือนไหม เฮ้ยเหมือนด้วยครั้งนี้เหมือนพระเจ้าจะรู้แล้วรู้จับ trick ได้แล้วไงคือแบบพระเจ้ารู้แล้วว่าเราต้องวาดอะไรนี่ทุกคนเกาะเพชรโคตรเท่ ทุกคนผมอยากได้หมวกแม่มดที่เฟี้ยวกว่านี้เดี๋ยว ผมเริ่มออกไปทะเลไปเรื่อยแล้ว ก็ขอหมวก เฟี้ยวๆกว่านี้ หมวกแม่มดเฟี้ยวๆหมวกแม่มดเฟี้ยวๆ ขอแถบสีม่วง นี่ทุกคนขอหมวกแม่มดเฟี้ยวๆนะพระเจ้า อันนี้เฟียก็ได้วะ อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวทุกคนเราเริ่มออกทะเลเยอะมาแล้วเราต้องไม่ได้เราต้องวาดเพชรมาเราต้องวาดเพชรทุกคนดูออกใช่ไหมว่าเป็นเพชร ขอ64ด้วยขอ64 64เม็ดขอ64เม็ด64 x นี่ไงทุกคน โอ้ยได้เพชรแล้วโอเคขอเลื่อยด้วยขอเลื่อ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 ย นี่เราไปตัดไม้กันทุกคน นี่ทุกคนมองว่าเป็นเลื่อยนะทุกคนคิดว่าเหมือนเลื่อยไหมถ้าคิดว่าเหมือนกด1ไม่เหมือนกด2แต่ทุกคนต้องกด1นะ ชืบ นี่ทุกคนเลื่อยเราเสร็จแล้วเอ้ยนี่ไงได้เลื่อยแล้วโอเคเราไปตัดไม้กันดีกว่าทุกคน โอ้ผมว่าหมวกนี้มันเจ๋งมากเลยนะมันทำให้ชีวิตผมสะดวกขึ้น ผมว่ามันตัดช้ามากเลยอะเลื่อยนี้ นั่น แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วแหละทุกคนโอเค แล้วเราก็ craft stick มาแล้วเราก็ craft ชุดเกราะกันเลย ไม้มาจากไหนเนี่ย โอ้เจ๋งเลย ได้ไม้สุดเจ๋งมา craft เกราะโอเค แล้วเราก็ craft ชุด craft รองเท้า craft หมวก ไม่ทุกคนผมจะ craft ชุดมาทำไมผมมีชุดอยู่แล้ว แล้วผมก็ โอเคอยู่ตรงนั้นไปแหละ แล้วก็เราอ๋อใช่เราขาดกระสุนเราขาดกระสุน ขาดกระสุนกระสุนปืน มันจะเป็นสีเทานะทุกคน แล้วก็ถ้าจำไม่ผิดมันจะมี อะไรเหลืองๆอยู่ตรงนี้ด้วยขอ64อันเลย64 x เหมือนไหมทุกคนคิดว่าเหมือนกันไหม เอ้ยนี่ไงเหมือนด้วยโอเคเจ๋งมาเลย ว่าอะไรต่อดีว่าอะไรต่อดีคอมเมนต์หน่อยคอมเมนต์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  พี่วาดนาฬิกาให้ดูหน่อยครับวาดนาฬิกาเหรอ นาฬิกาสีเหลือง อ๋อใช่วันนี้เราเป็น ClockMan นี่เดี๋ยวเราวาดนาฬิกาสีเหลืองแล้ว นาฬิกา นี่คือเข็มนาฬิกานะทุกคน เหมือนไหม ผมว่ามันไม่เหมือนนะทุกคนเหมือนอ๋อพระเจ้าว่าเหมือนผมก็ว่าเหมือนแหละนี่ทุกคนเราก็ได้ ClockMan แล้ว เรา อันนี้ดีกว่าทุกคนมันเริ่มจะกินเวลาเกินไปแล้ว ผมจะขอวาดรถใหม่อีกรอบหนึ่งแต่คราวนี้ขอไม่เป็นรถผีสิงนะ เราจะวาดรถไปตามหาเจ้า Skibidi Toilet Pit กัน นี่รถกระบะ มันเหมือนรองเท้ามันเหมือนรองเท้าแตะเลยทุกคนโอเคนี่ไงได้แล้ว โอเคใช่เหมือนกัน แต่มันขับไม่ได้ไง มันขับไม่ได้ทุกคน โอเคแล้วเราเดินไปก็ได้ทุกคนเราจะเดินจนกว่าจะเจอกับ Skibidi Toilet Pit นะครับผม เมื่อไหร่ผมจะเจอเนี่ยผมเดินหามาตั้งนานแล้วเฮ้ย เดี๋ยวทุกคน นั่นใช่หรือเปล่า ผมว่าน่าจะใช่นะเฮ้ยทุกคนใช่แน่นอนเนี่ยร่างกายอย่างนี้เนี่ยโอเคนั้นเรามาวาด ClockMan กันเลยดีกว่าทุกคนนี่เราวาด ClockMan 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 มันจะหัวเป็นนาฬิกาถ้าจำไม่ผิดน่าจะใส่หมวกด้วยนะ มันนะสีน้ำตาลสีน้ำตาล สีน้ำตาลทำไงวะ นี่ทุกคนได้สีน้ำตาลแล้วโอเคหมวกมันจะเป็นสีน้ำตาลนะครับผม แล้วมันก็จะใส่เสื้อสีดำนี่ทุกคนออกจะน่ารัก ปึ๊บแล้วก็มีไม้เท้าหนึ่งอันจะมีไม้เท้า นี่แหละทุกคน ClockMan ClockMan จงออกมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีควันมีควันมีควัน จะบอกว่าออกมาเป็น ClockMan แน่นอน เฮ้ยแป๊บนึงมันต้องใช้เวลาโหลดนานเฮ้ย เฮ้ยนี่ไงเฮ้ย ClockMan ตัวจริงเสียงจริงเอ้ยใช่ ClockMan จริงไหมเนี่ยตัวจริงใช่ไหมตัวจริง นี่ ClockMan ฉันอยากให้นายไปกำจัด Skibidi Toilet พิษตัวนั้นหน่อยนะ ไปลงไปเดี๋ยวฉันลงไปด้วย ฉันจะไปช่วยนายจัดการเองฮึบลงมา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 แล้ว ClockMan อยู่ไหนแล้วล่ะ นี่ลงมาอุ้ยลงมาแรงมากเลย นี่ Skibidi Toilet นี่ไม่อยู่ไม่อยู่ เฮ้ยนี่นายไปจัดการมันเลยจัดการมันจัดการมันนั่นแหละไอ้ตัวนั้นแหละมาสิวะมาสิวะนี่มันอุ้ยอุ้ยนายคว้าเราไปเลยด้วยเหรอเจ๋งโอ้ยอุ้ยอุ้ย นี่อุ้ยอุ้ยมันตีฉันมันตีฉัน อุ้ยอุ้ยอุ้ยนายนายแล้วใจเย็นยิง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  ต่อยมัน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 ฉันจะเลื่อยมันเอ้ยเอ้ยหมีไอหมีออกไปก่อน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 หมีอย่าเพิ่งยุ่งหมี นี่ตายไปซะนี่แน่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันพ่นอ้วกทุกคนมันพ่นอ้วกมันพ่นอ้วกอุ้ย อุ้ยตายเลยทุกคน เฮ้ย นายก็แข็งแรงดีนี่หว่า ClockMan ฉันอยากรู้ว่านายแข็งแรงขนาดไหนอะฉันอยากให้นายลองไปต่อยกับ TV Man ได้ไหม เฮ้ยได้เหรอโอเคจัดไปนั้นเดี๋ยวผมจะลองวาด TV Man ขึ้นมา ครับผมเดี๋ยวเราจะลองวาด TV Man ผมอยากรู้ว่ามันแข็งแรงจริงเปล่าไงเพราะเห็นมันเป็นตัวใหม่ใช่ไหมทุกคน เหมือนมันจะเป็นตัวใหม่ใน Skibidi Toilet นะครับผม TV Man นายเป็นไรเนี่ยฉันเห็นนายเดิน <laughs> เดินผ่านไปผ่านมาหลายรอบแล้ว ชึบ เฮ้ย TV Man เฮ้ยทุกคนนี่ TV Man ออกมาแล้วอุ้ย ClockMan นั่นอยู่นั่น นี่ TV Man ออกมาแล้วทุกคนคิดว่าใครจะชนะผมถ้าคิดว่า ClockMan ชนะกดไลค์แต่ถ้า TV Man ชนะกดติดตามนั้นพวกนายก็สู้กันเลยจัดไปนี่ต่อยกันแล้วต่อยกันแล้วทุกคนเฮ้ย นี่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 อุ้ยอุ้ยดูดูใส่ไม่ยั้งใส่ไม่ยั้งใส่ไม่ยั้ง ClockMan เอาให้ได้นะเว้ยเอาให้ชนะเอาให้ชนะ ClockMan ต่อยกันต่อยกันโอ้โหทุกคนมันนัวกันมากเลยสองคนนี้นี่ถ้านายชนะฉันจะให้นายกินสเต็กเลยนะ ชนะให้ได้ชนะให้ได้ เฮ้ย TV Man จัดการเลยดิเออตีมันบ้างนี่ฉันช่วยฉันช่วยฉันช่วย ฉันช่วยโอ้ยโอ้ยโอ้ยหยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่น ฮึบ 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 นี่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 ดู TV Man โอ้ย อ้าว นายชนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ใช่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 แบบนี้ไม่ใช่แบบนี้ ไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่แบบนี้ อันนี้คือนายชนะใช่ไหม นั้นนายก็กินไอ้นี้ไป กินสเต็ก นี่ไปสเต็กของนาย นี่เจ๋งไหมได้สเต็กเป็นของขวัญ อ้าวนายไม่ชอบสเต็กเหรอ ถ้านายไม่ชอบสเต็กสนใจสู้กับ Cameraman ไหมฉันอยากรู้ว่าใครเก่งกว่ากัน อ่ะจัดไปทุกคน มันอยากแข่งกับ Cameraman นั่นเราก็วาด Cameraman ไปให้มันเลยแล้วกัน มีจัดการกับ Cameraman นี่ทุกคนนี่คือ Cameraman นี่ เอ้ย นี่ไง Cameraman นี่ ClockMan จัดการกับมันเลย ถ้าคิดว่าใครชนะนะผมก็กด คอมเมนต์มานะครับว่า Cameraman ชนะ ถ้า ClockMan ชนะก็พิมพ์ว่า ClockMan ชนะผมนั้นนายสู้กันเลยไปฮึบนี่นี่นี่สู้กันสู้กันฮึบ ฮึบ มาสิเข้าไปใกล้ๆเข้าไปใกล้ๆเลย นี่นายประชิดตัวเลยประชิดตัวประชิดตัว ฮึบ นี่เอาให้ชนะเอาให้ชนะ เฮ้ยแย่แล้ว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  เฮ้ย Cameraman เข้ามุม เฮ้ยนายมันจะขี้โกงกันไปหรือเปล่า เดี๋ยวฉันช่วยเดี๋ยวฉันช่วยสู้กัน ทุกคนเหมือนดูเด็กทะเลาะกันเลยอ่ะ <laughs> ทุกคนมันเหมือนดูเด็กทะเลาะจริงๆนะเนี่ยนี่ Cameraman จัดการกับ ClockMan เลย สนุกไหม ผมว่ามันน่าจะสนุกนะทุกคนถ้าผมช่วยมัน นี่ Cameraman จะช่วยจัดการแล้วไปจัดการมันต่อเร็ว โอเค Cameraman นายชนะแล้วนะ ยินดีด้วยนายรับนี่ไปนาฬิกานายรับเลื่อยไปนายรับ ClockMan ไปส่วนฉันไปแล้วเจอกันแล้วผมคือถ้าผมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ใช่กดแชร์ได้อยากคนแชร์ก็กดใจก็สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับผมเจอกันคลิปหน้าผมวู้ไม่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 มันมาระเบิดมา